โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เอ็นสี่
ไม่เราเล่นเราเล่นกับเขา
เขาไม่รู้ไหมว่ากูอยู่กลางดงเขามา
มันเป็นมันเป็นเรื่องใน airdrop
ได้แล้วเขา
ย่าดีค่ะ
ไปดีนะจุนหมา
ไอ้ดอกก็กูมีคนสุดท้ายที่กูพูดก็คือกูพูดเองอ่ะ
ทั้งแม่งเหอะ
มาครับมามา
พูดแหละ
ไม่แล้วเสือ
ไม่ไม่ตายแก๊งแรก
นะ
แต่มันตายไกลมากเลยนะ
สองสามเพลง
ชอนชอนเซ็ตของ
แก๊งเฮียแก๊งสำเพ็ง
ต้มกันเองหรือเปล่า
หมดแล้วอ่ะครับพี่
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
ขับรถมาไง
ไหนรถ
เรายังไม่ได้เบิกเลยอ่ะ
นั่นรถเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้เบิกเลยเธอ
ใจเพื่อนเขาเปล่า
เราคิดถึงเขาไหม
ไม่เขาบัฟเพื่อนอยู่มั้ง
จุ๊บจุ๊บหน่อย
ไม่เอาอ่ะ
จุ๊บหน่อย
ฟันก็ไม่แป
เขาบัฟเพื่อนอ่ะเขาบัฟเพื่อนเดี๋ยวกูบัฟเขาแค่นั้นอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
หรือเปล่าให้เขาดึงจุ๊บ
เขาคิดถึงเธอ เธอ
นี่จะพาไปหาเพื่อน
ตรงไหนครับ
จุดสิบ
ไปไปจุดสิบจุด
พี่นายหอยทากไปไหนแล้วอ่ะ
ผมไปจุดสิบเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ยูไปไหนแล้ว
ไม่รู้อ่ะ เนี่ยอยู่หน้าตู้นี้ปะใช่ไหมคนนี้ไหมใช่ปะ
จุดสิบบ้านหัวใจใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ให้กูกดถ่ายไหมไม่มีใครมาเนี่ยเอาปะ
ชน
ก็น่าจะไม่ได้เล่นนะพี่จุดสิบอะผมเห็นเขาเพิ่งกลับมาเล่น
รีบมารีบมามีคนมาเยอะแล้ว
ไหนเกลอยู่ไหนเกล
เอ้นี่มาสีเทา
อีกแล้วก็ เดี๋ยวลบพอมาเนี่ยพี่แจ็คแล้วพี่ยูไปไหนแล้วอ่ะ
ใคร
พี่ยูอ่ะ
อ่ารีบมารีบ
ใครคือพี่ยูครับผม
ชอนเองอยู่ไหนชอน
น้องอยู่นะไม่รับสายพี่
แล้วพี่โจเซฟอ่ะ
ดับประตู
ได้ได้ได้
ไม่ต้องให้ลง
ไปแล้วมั้ง
ไปแล้วใช่ไหม
ดับเลย
โอเค
ได้นะ
มาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไปไหนครับพี่
ตุงยาย ไอ้ตุงยาย
ให้ให้ผมไปเบิกรถไหมฮะผมเบิกตามไปได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คิงมารับแล้ว
โอ้
ทำไงดีวะ
แล้วพี่โจเซฟ
ให้ผม
โหสีขาวลง
แม่แล้วอยู่ไปไหน
พี่โทรอ่ะ
เตะหน่อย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 
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งตีเขาอย่าเพิ่งตีเขาอย่าเพิ่งตีเขา
เตะกูหน่อยเตะกูหน่อย
เนี่ยพี่ยู
เฮ้ยเตะใหม่หน่อยดิโหลใครยืนเหม่อวะ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมพี่ยูคุยอยู่กับพี่ซอน
บอล
ไอเตะพี่เอซีพี่เอซีจะแทง
เธอเป็นอะไรครับเธอ โอ้นายเขาปอบไหม
ให้หน่อยเดี๋ยวมากิบยาให้หน่อยกิบยาให้หน่อยกิบยาครึ่งหลอดแล้วกิบยากิบยา
ให้เขาปอบไหม
กิบมาก่อนกิบมาก่อน
โอ้โอนะคะให้เขาปอบไหมคะให้เขากอดไหม
แม่
โอ้นะโอ้กอดกอดกอด เธอเป็นไรครับเธอ
แม่
พี่ชายครับเอแฟนผมเป็นไรครับนี่
ไอแฟนพี่ไม่ได้ครับ
เธอไงครับเธอ
ไม่มีอ่ะไม่เอาอ่ะ
พี่ชายครับแฟนผมเป็นไรครับเนี่ย
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้เกียร์อะไรนูกูนะอย่า
ไม่ เอาอ่ะไม่มีแฟนอ่ะ
ฮัลโหลครับ เจลอยู่กับแฟนครับ อยู่กับแฟนครับบนรถครับ
พูดเอง
ใช่ครับ
เอง
แฟนชื่อมิเกลครับ
โทษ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 ครับ
ใช่ครับ
แฟนดิงมา พี่ดูดิเขา
ผมผมอยู่กับ ผมอยู่กับแฟนครับ
ลงไปเลย
ไหนคนไหนชื่ออยู่นะครับ
ไม่รู้ไปไหน
อยู่ไหนฮะ
พี่ซอพี่ยูพี่ยูมา พี่ซอพี่ยู
อะไรวะ
มาคือใคร
เกียวอยู่คันนี้อ่ะ
เธอครับ
เธอไหน
พี่วัวไหนอ่ะ
อ่ะ
นี่ไงแฟนเราอยู่ข้างหน้าเนี่ย
บ้าหรือเปล่า
เด็กเปรตที่พี่พุดดิ้งเล่าให้ฟังใช่ปะ
เด็ก เป็ดนี่เหรอ
ฮะ
พี่พุดดิ้งบอกว่าอีสันดานเนี่ยมาบอกว่าพี่พุดดิ้งเป็นผัว
ฮะ
ใช่ ใช่
พี่พุดดิ้งพูดแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ พี่พุดดิ้งบอกว่าคนนี้เด็กเปรตเลย
อ่ะ
เอา
ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้จะไปไหนกันเหรอครับนี่
แล้วพี่ซอนไปเอาพี่ยูมาได้ไง ฮะ
ฮะ
พี่ไปเอาพี่ยูมาได้ไง
ก็ชอนขับไปขับไปตู้ล่างพอดี ขับไปตู้ล่างพอดี แล้วก็เจอกัน
แล้วพี่ยูก็ไม่บอก อ้าวไปไหนแล้ว
ไอ้เหลืออีกหนึ่งเนี่ย
โดนชนไปแล้ว
ถ้าไม่มีผมนะ
ประเด็นนู่นเลยอะ
เอาไวเบป้าเหลือแสนหนึ่ง
สามมันได้ไปขอไอโลนะเราพาดุด
แล้วพี่ยูก็ไปกับคนอื่นแล้วไม่บอกเบลสักบาท
ได้เจอได้
พี่ก็อยากจะบอกเกลแต่พี่ไม่อยากคุยกับคนในรถ
เธอครับขึ้นรถมาคันนี้ไหมครับเธอ
เกลตีอ่ะ
ชอนงั้นเราไปอยู่กับเพื่อนก่อนนะชอน
รถไหนอ่ะ
โอเค
เธอ
โอเคครับ
ทำไมพี่ไม่อยากคุยกับใครอ่ะ
ไออีพี เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิวไปซื้อ อีพี
พี่ไม่อยากคุยกับใคร
เจอตู้ล่างเลยก็ได้
ไม่มีอะไรหรอกเกลเขาคงไม่รู้ตัวเลยว่าเขาทำอะไรกับพี่ไว้อ่ะ
ใครทำอะไรพี่อยู่
ให้ผมบอกไหมครับพี่
พี่จะขึ้นคันนี้มาคนเดียวคนเดียว
ให้ให้ผมบอกไหมผมไปทำอะไรตอนไหน ผมผมบอกไหม อ่ะ
เกลทำเราทำไมอ่ะ เราไปโดนชายสกัดล่อลวงก่อนเราตั้งสองสามทีแถมมันแทงเราต่อแล้วมันพูดจาเราเราด้วย
ทำตอนไหนวะ
ทำทำไมอ่ะ รู้ไหมว่าเรากลัว
อ่ะ อ๋อ ครับ เธอ เราไปทำกันตอนไหนหรอ
อ้าวไม่ใช่เจลเหรอ สงสัยจำผิด
เธอแต่งตัวอะไรนี่
แหวง
กดไว้ก่อนอ่ะ กดหมดอ่ะใส่หมดนะบอกเลย
ที่นี่ผู้ชายไม่โรคจิตทุกคน โรคจิตกันหมดอ่ะ
ไปอามาเล่นด้วยเหรอพี่
เอามาเล่น
โด นี่พี่
มากะไอดิกปะ
ใช่ใช่ใช่
ขอของไหม
ไปอยู่เนี่ย
ขอให้พี่อ่ะ
ฮะ
เร็วสิ รีบรีบเดินเลยจุดอ่ะ
ขอขอเกาะร้อยตัว
น้องยังไม่มีเลย
ไหนอะลุง ลุงเกิดสิลุง ลุง เอ้า
อยู่สลัม
ตอนนี้คือ
ไปป่ะพี่อันนี้ไปป่ะจุดสิบอ่ะ
ไปไปไป สิบนะ
สิบตรงกูนะ แม่งน่าเบื่อชิบหายทั้งลีเจอแต่จุดสิบ
พี่ช่วยเร็วด้วย พี่ช่วยเร็วด้วย
เธอ นอนทำไมล่ะ
เราม่วงอ่ะ
เธอลุกสิเธอ
เราม่วง
เขาไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเออ ที อาร์ มา
เกียวเป็นไร
อะไรนะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรพี่เตอร์เฮ้ย
เกลบอกเกลง่วงอ่ะ
คูเปอร์มาดำแดงดำแดงมาดำแดงมา มาหน่อยมาหน่อย
เอ้า แล้วกูไปเลเวลล่างโล่กูก็จะขายของ
เกียวดูจุดสิบให้พี่หน่อย
เล่นก่อนใช่ไหมเต้น
เล่นก่อนเล่นก่อนประมาณ
โทรศัพท์แล้ว
พี่ชายชื่ออะไรครับหนีข้างหน้า
อายุเลยดิ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อไหนเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมชื่อเจลนะครับ
อันนี้ครับ
อยู่บนถนนนะจุกสิ
พี่ว่าผมหล่อไหมครับสองคนนี้เป็นแฟนผมเลยนะ
รู้เสน่ห์อะไรนะครับเนี่ย
ชิมิล่า
เป็นแฟนตัว
ยา
มันนี่ใช่ไหมเพื่อนไม่ได้เพื่อนติดแก๊งอยู่ใช่ไหมเพื่อน
ลงให้คน
ใช่ติดน้ำแดงอยู่
โอเคโอเค
โอเค โอ้ย
โอ้
ขอโทษครับขอโทษครับ
ทำพี่
เด้งจัดเลยอ่ะ
นั่งถุงสีเหลืองเหลืองวะ
เรามาจอดขอบพอมเลยเลย
โทษครับ
ก็ครับ
เฮ้ยเหมือนเขาจะเล่นนะ หนึ่งวิ เฮ้ยขายออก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 ขอสี่ขอสี่ขวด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 
เฮ้ยมากินยาให้เธอหน่อย
มียาคูอ่ะได้ปะ
ไม่ไม่ไม่กิบกิบกิบมาก่อนได้เท่าไหร่กิบมา เออพอพอพอหมดหมดพอแล้วพอแล้วพอแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยาคูไหมพี่
สี่สิบเปอร์
อ๋อโอเคครับ
เจ็บว่ะ
หกสิบหกสิบ
เอ้ยเขาชนผมว่ะพี่
เจ็ดแปดสิบ เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ
ถือมันนะตันนะ
ลงมาลงมาลงมาลง
เฮ้ยชนชนไปเลยไอ้โลพาไปเล่นโล
ได้แน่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 
ตายหนึ่ง
เตรียมฟังวอนะไอ้เตรียมฟังนะจบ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 
สี่
จบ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 แล้วจบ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 แล้ว
จบจบจบ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
อยู่ในดอกช่างเถอะ
ออกออกกี่ขวดนะ
ใครเป็นไร
ออกออกสี่ออกสี่
ขออนุญาตแจมหนึ่งนะขออนุญาตแจม
ให้ผมช่วยปลอบไหม
เพราะงั้นเดี๋ยวส่งหนูที่แลนหน่อยดิพี่ไนท์ทั้งนั้น
เอ้ยขอด้วยดิ
โอเป็นไรเอาเป็นไรอะเป็นไรครับ
สามนะ
ไม่เป็นแล้วไม่อยากคุยแล้ว
จอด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 
เป็น
อะไรกันอ่ะ
ไม่เคยได้เลยสักขวดอีเหี้ย
แล้วก็เอายามาแลกเนี่ย
เออเดี๋ยวเอายามาแลก
เป็นไรอ่ะ
เออเป็นไรอ่ะ
เธอเป็นอะไรอ่ะ
นะเป็นไรอ่ะ
ไปเถอะ
โอมาดีกันเรามาเราเราเรามาดีกันเลย
ที่รัก
ขอโทษครับ
ที่รักครับ
ไอ้ที่รักเองวะ
พี่ที่รักครับ อ๋อ จะหนีเขาทำไมอ่ะ
ถ้ามีแฟนแล้ว
ชื่อ
ชื่อเซฟ
ไอ้หนุ่มหน้าจืดมันหลอกผมตรงไหนครับ
พี่นายทำอะไรอ่ะพี่นายทำแบบนี้ได้ไงอ่ะพี่นายไม่ พี่นายทำอะไรพนมมือด้วยอ่ะ
ไม่พี่ขอพรจากรถไง
ขอพรจาก
ไหว้แม่
เหรอครับ
ไหว้แม่ย่านางไง
ไปเรทเท่าไหร่
อืม
ได้ไหมล่ะเพื่อนกัน
ถูกไป
เคยไหม
สองร้อยสิ
ยายาใครนะ ยาใครบ้าง
มีแฟนแล้วเหรอ
หลังกูไม่รูปนะมันมีคนรับอยู่นะสองร้อยสิบบาท
มันไม่มีแล้วมันรับสองร้อยกันแล้ว
ขายไปไม่รู้เพิ่งขายไปเมื่อกี้อ่ะ
เธอมีแฟนแล้วเหรอ
คนรับสองร้อยห้าสิบ
สองสามอ่ะสองสามสองสาม
เธอมีแฟนแล้วเหรอ
สองสอง
ใช่
สองสาม
เรามีสี่คน
เราขอเป็นคนที่หนึ่งได้ไหมอ่ะ
พี่อ่ะ
ไม่เราตัวเตี้ยสุดเราขอเป็นคนที่หนึ่งทำไมไอ้หนุ่มหน้าจืดมันสูงเท่าไหร่
สอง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 ฮะ
สูงกว่าเองแล้วกัน
กี้เดี๋ยว
เขาตีราคาเป็นเลทที่สามร้อยนะผมตัดกลางให้
อะไร
โอ้
อะไร
แต่ถ้าขายไม่ออกมา
ไปแล้ว
สี่ร้อยมา
ไม่ได้หรอพี่
เฟิร์สตลกเลยน่ะ
ออน อย่ากินเยอะพี่บอกแล้วไง
เอาเฟิร์สพี่เตย
ไหนพี่เติ้ล
ที่เดิมที่เดิมอยู่ที่เดิม
ได้ไงเนี่ย
เอาก็เห็นพี่พี่พี่เตย
พูดเลยไม่พูดเลย
เขาบอกพี่เนี่ยมาพูด
ไอ้ไนท์ป่ะไอ้ไนท์ป่ะที่ให้มาสามขวดอ่ะ
โอ้ย
เตือนเองเลยจะได้ไม่งง
เกลนะงอนพี่อ่ะ
ไอ้กูเฮ้
ทำไม
เงียบมันก็เงียบ
เป็นไรอ่ะ
หมดจะเงียบมันก็เงียบกันทั้งวอ
พี่แบบว่าพี่ไปแกล้งเขาให้เขากดเข้า airdrop ประชาชนคนเดียวอ่ะ
วิเกลพี่เจอน้องเฟย์
เขางอนพี่แล้ว
อยู่ไหน
อ้าว
เขาเหมือนไม่รู้ใช่เปล่านะ
อ่ะ
ไม่เอา
ใครมานะ
เหมือนเฟย์อะ
เฟมา
ใช่เหรอไปหาเฟย์กัน
สวยไหม
ไม่สวยหรอกเดียวสวยกว่า
ประกันประกัน
เดียวสวยกว่า
ตอบอะเขาอยู่สีเขียวอะเขาหัวสีทองเหมือนเฟย์เลยอะ
โอเค
เอ็งจะเอาทุกคนเลย
ใครอยู่กับไอ้ไนท์แฮปป่ะวะ
ก็เติ้ลเตียง
อ่ะไม่ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยว
แต่ถามไม่ใช่สวยสวยไหม
ไอ้ไนท์แฮปปี้บอยมึงอยู่ไหมเนี่ย
เออเพิ่งมา
แกหึงแล้วเหรอ
อยู่ไหน
มึงกินยามาให้กี่ขวดสามป่ะ
สาม
มาเอาจุดเดิมมาเอาจุดเดิม
แกหึงแล้วเหรอ
จุดไหนวะ
เปล่า
ไม่ป้าซีเจอ่ะ
เนี่ยก็อยู่นี่ไง
เกลมีแฟนแล้วเหรอ
ในคำแรกน่ะ
คนนี้คือแฟนเกลเหรอ
ข้างไง
ผมถามแบบ
เกลนะ
บ้านซีเจ
ใช่
วะพี่
ฮัลโหลวิม
อยู่หัวแถวเลยนะ
เข้ามาใหม่นะประมาณหลังเที่ยงคืน
ใช่
โอเคเพื่อนได้ได้ได้
พี่เพื่อน
เกลบ้านซีเจคือบ้านตรงไหนไงเกล
คืออะไรพี่เจ
ไม่รู้บ้านซีเจอ่ะ
บ้านซีเจตรงแดนชมพู
เงินม่วงเนี่ยโอ้ รอจนเขินแล้วเนี่ย
อะไรคือบ้านซีเจวะ
เออ บ้านผับมั้ง พี่ตั้งของกำลังไป จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ใช่เหรอ
ไหนพี่วะ พี่เติ้ล เฮ้ยไอ้สัส
มาลูเทอร์
ได้แล้วครับ คนคนชื่อเฟยอยู่ไหนแล้วครับ
ที่เดิมที่เดิม
เซฟอยู่ไหนโจเซฟ
พี่เฟยอยู่ไหนอ่ะ
จุดสิบเมื่อกี้ไง
เซฟโจเซฟ
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
พี่เบิกรถแป๊บ
เขาบอกว่าไม่รู้เจอแค่คนหน้าเหมือน
ฮะ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
โอ้ย
เอ้ไปไหม
เอ้ยพี่ขับรถเป็นไหมครับนี่
เป็นครับเป็นครับขอโทษครับพี่
จุดสิบบ้านหัวใจ
ก็เดี๋ยวมาเจอจุดสิบพี่พี่
เฮ้ยฮัลโหลสามแยกสามแยกสภา
จุดสิบ
รถหมดเลยมีใครมา
อันที่วนทำงานทั้งวันเลยเหรอครับ
ใช่ครับขยันนิดนึงครับ
อ๋อ เธอเธอคนข้างหน้าเป็นไร
ฮะ
เธอคนข้างหน้าเป็นไร
เป็นแฟนเธอไง
ครับเธอ
ครับเชิญ
คือ
เอ๊ะเธอเธอข้างหลังไม่ต้องหึงนะครับ
มันมีเดล
ทำไมเราต้องดึงด้วย
สองร้อย
ไม่ไม่ต้องหึงนะ
เฮ้ยเป็ดโปอยู่นะ
เราเราเรารักเธอเท่ากันนะครับ
ชาวบ้านเจอช่องเขาวะเรียกเขาลุกหมดแล้ว
หมายความว่าเป็นนักเก็งราคา
เขาลงรถมาแล้วนะเป็ดโปเขาขึ้นรถไปแล้ว
กูลงวัดไม่มีใครใส่สักคนมีแต่ใครไม่รู้ใส่ลูก
ถ้าถ้าขับเข้าวงรถหายไหมครับ
เซิร์ฟอะไรเพื่อนที่พูดอ่ะ
ถ้าวงรถหายไหมน่าจะหาย
ไม่มี whitelist เลย
โอ้
ไวลิผมหลุดแล้วด้วย
ตรงนี้ตั้งแต่เกิด
อ๋อจริงเหรอ
เออไวลิผมหลุดแล้วผมไม่เข้าแล้ว
จุกสิกจุกสิก
ตุกสิกอ่ะ
จุกสิกอะ
จะอยู่หนาหรืออยู่หนา
เยอะเยอะ
ไม่ใช่แก๊งเรานะนี่พี่เยอะนะนี่
เยอะเยอะ
ต้องหายใจจุดสิบ
โจเซฟโจเซฟคนนี้ไม่ใช่แก๊งเรานะอีกข้างๆเนี่ย
เฮ้ยเขาลงมานะฮัลโหลมีคนลง
เฮ้ยที่รักลงที่รักลงที่รัก
ไม่ต้องรีบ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 
ใจที่ที่ให้กูลงเลยกูไปเกือบไปละ
เขาลงเขาลงเขาลงมึงไม่ต้องรีบรอเพื่อนมาเยอะๆก่อน
แล้วจอดทางปากเข้าอ่ะผมถึงแล้วพี่ผมถึงแล้วอยู่ซ้ายมือ
ปากทางเข้าไม่ใช่ทางปาก
กูดูให้กูอยู่คนดู
เอ้ยมันมันกินข้าวบนรถได้ไหมครับ
ลงมาแล้ว
ปาก
ปากทางเข้า
พี่ครับพี่
กวมนะ
ทางปากเข้าปากแปลก
มันมันกินข้าวบนรถได้ไหมฮะ
เอาได้ครับ
สเต็กใช่ไหม
ใช่ครับสเต็กครับ
ต้องลงไปกิน
แล้วก็เดินขึ้นเหรอครับ
เออใช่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 มันกดช่องไม่ได้ในรถลืมลืม
คอมอนคอมอน
ย
เขามีเกือบร้อยคน
เราลงแล้วเหรอ
พี่เพื่อนลงหมดยัง
อ่ะ
รถเต็มระบบ
มามามาจอดตรง จี ที บี เทาเนี่ยตรงที่ใบตองยืนอยู่
ฮะ
ใบตองเหรอ
เห็นปะเห็นปะ
มันมีใบตองคองโกในวอลอ่ะมึงเห็นไหมน่ะ
แม็กลาเรนเนี่ยมันของใครวะ
สีขาวลงนะ
พี่ปงปะ
เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบให้มันนัวนัวเลยนะ
พี่ปงได้แม็กมาได้ไงอะพี่
ไอ้ไหนมา
ปงไม่อยู่พี่
สามขวดพี่
อ่ะ
พี่สมองเต็มทำไงดีอ่ะ
สมองเบอร์
เหมือนมันต้องไปแบบไอ้นี่มั้งออกกำลังกายอ่ะเกล
ที่ไหนอ่ะ
เหมือนเกลไปที่แบบเดี๋ยวพี่พาไป
กิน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 
เฮ้ยมึงเห็นอะไรเหมือนกูไหมเพื่อน
เฮ้ยต้องผมเนี่ย
เอาเอาเอากินที่
เอา
พี่หมายพี่หมาย
เอา
ผมอยู่ตรงเนี้ย
เอาเอา
เนี่ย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 
เดี๋ยวเป็นไร
กูอุ้มเยอะวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่รู้ลงมาทำอะไรพี่
เฮ้ยดูทั่วดูทั่ว
กินกินกินที่ให้ไป
ชนขวาแล้ว
เฮ้ยเขาเรียกแล้วเขาเรียก
ช่วยหมินตายช่วยหมินหน่อยช่วยหมินหน่อยช่วยหมินหน่อยเพื่อตาย
ไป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 
เฮ้ยเยอะไปเยอะไปแบ่งแบ่งแบ่งตรงนั้นหน่อยตรงรถหน่อย
ให้เดี๋ยวปิดตัวชุบให้
ชอนชอนข้างล่างอีกตัวหนึ่งเห็นปะเขารออยู่นะชอน
ไหนนะพี่
ชอนระวังหลังชอนสวยชอนไปอีกคนนึง
อย่าติดเสา
มาชอนนี่มา
ตายตายตายคนนี้ตาย
ตาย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 
เซ่
โลนี้นะ
สวยสวยสวย
เฮ้ยตรง
ไอ้ตรงตรงรถรถเราเขาชุบ
รถเหลืองรถสีเหลืองตามกูหน่อยคนนึง
สวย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 
ซอกกูซอกกู
เฮ้ยเอายาให้หน่อยสามขวด
พินพินไปรอพินไปรอเลย
เอายาให้หน่อยสามขวด
เอาให้เอาให้เอาให้ผม
สามขวดสามขวด
แต่คนเดียวครับกลางลานครับ
เออข้างหลัง
ครบยังพี่ปิน
มีมี
อันนี้พี่โกเหรอพี่โกปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะใครวะพี่เบิร์ดพี่ไปไทยกางเกงขาว มันมองแยกไม่ออก
ค่าค่าเข้าแสนหนึ่งด้วยนะพี่เบิร์ด
ออกออกสามขวดเอาหน่อย
เฮ้ยอุ้มอุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อย
ถึงคิวใครแล้วบ้าง
ต้องไหน
ผมขอบ้างดิ
เอาไว้ตรงกลาง
เออมามามา
เอาไว้ตรงกลาง
ลูกกับหมาก็จะมียามิเกลใช่ไหมลูกกับหมา
เออถือยามิเกลให้อยู่เนี่ย
เออ
ขออนุญาตครับ
ไม่ของผมไม่ตีแค่ขวด
เออ โดยอยู่ไหนเรา
หน้าหน้าหน้าติดเลย
ฟินเดี๋ยวของเติ้ลคืน
เนี่ยมามาตรง
แค่ขวด
แท็กแท็กข่าวสติกเกอร์ได้ป่ะรู้ เติ้ลเติ้ลได้ให้ไปกี่ขวดอ่ะเติ้ล
เติ้ลให้ไปขวดเดียวเติ้ลให้
โอเค
สวัสดีครับ
สามสาม
อาวุธที่นี่ตีง่ายนะ
เธอข้างหน้า
อะไรคือตัวด้านหน้า
เธออะ
ใครวะ
เมมเบอร์เขายัง
บ้างยังอ่ะ
เมมว่าที่รักน่ะ
ทำไมต้องเป็นว่าที่รัก
ที่รักไงเมมว่าที่รัก
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เรามีที่รักของเราอยู่แล้ว
เราขอเป็นที่รักด้วยได้ไหม
ไม่ได้เราไม่ใช่คนหลายใจ
ค่ะ แต่พี่พุดดิ้งเคยเล่าให้ฟังเคยเล่าให้เคยเล่าให้ผมฟังด้วยนะ บอกว่า บอกว่าพี่อะเคยเคยคุยแบบว่าที่เป็นซิปคนเลยอะ
พี่พุดดิ้งเล่าอย่างนั้นเลยเหรอโคตรชั่ว
ใช่อ้าว
ดูดุ
ได้ได้ครับไป
ไอพี่พุดดิ้งนี่นะทำไมชั่วขนาดนี้ โกหกใส่ตามเดียวได้ไงเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอครับ
ไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหมพี่ไม้
ใช่น้องพี่ถูกที่สุดแล้วแหละ
อ๋อฮะ
นี่เบอร์พี่พุดดิ้งใช่ไหม
พี่พี่ขับรถเป็นไหมครับนี่
สามห้าหก
อยากลองใส่ไหมครับ
ไม่เอาดีกว่าครับขาไม่ถึงอ่ะ
คุณดิ้งนี่เจ้าชูไหม
เดียว
พอรู้ไหมครับพอรู้ไหม
ไม่ไม่น่าจะชูนะครับ
ตัวแม่ตัวมัม
ใช่เหรอครับ
ใช่ตัวตัวมัมเลย
พี่พุดดิ้งเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ
ทำตลอดเลย
อย่าอย่ามาใส่ร้ายนะครับผมอย่ามาใส่ร้ายพี่ผมนะ
ตัวมัมอ่ะตัวตึงวงการน่ะ
อย่าอย่ามาใส่ร้ายพี่ผมนะ
เห็นแบบ FiveM เขารู้จักนะครับชื่อเนี้ย
ฮะ
ตึงเลยแหละว่าซิตี้
เขาพูดว่าไงเหรอฮะ
รู้จัก ในเมืองเขา run จริงนะครับ
ใช่
ผมยังรู้จักเลยครับใช่ครับ
เอ๊ะผมผมมาเจอพี่ชอนอ่ะเขาเล่าให้ฟังว่า พี่พุดดิ้งเขาเป็นอะไรกับกับพี่วิลลี่เหรอฮะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับแต่เห็นว่าแบบเล่นหลายคนเลยอ่ะ
ผัวเมียกัน
ฮะ
ใช่เหรอฮะ
เขาเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย
ฮะ อย่างงั้นก็ไม่ชวนผมเลยอ่ะ
แล้วทำไมเราต้องไปชวนเองด้วย
เออ เกลมีบัตรไทยสองมาปะเนี่ย
ไม่มี
เออส่งยูหน่อยยูต้องไปเตรียมตัวซ้อมแล้ว
ที่รักไปแล้วเหรอ
ใช่ต้องไปละ
ไปแล้วเหรอครับ
กับเดียวเซน
ผม
ไหนต่อบอกด้วยนะ
ใช่ไปละ
สู้ๆนะครับเธอ
ครับเธอใช่ ครับ
คิดถึงเขาด้วยนะครับผม
คิดถึงเสมอครับ
ครับ อย่ามัวแต่ไปคิดถึงไอ้หนุ่มหน้าจืดนะครับผม
ครับหน้าจุดไหน
ไม่มีใครจุดไหวเองละ
อ่ะ
จริง
ไอยพี่พี่ชายครับผม ไม่หล่อตรงไหนนะฮะ
หล่อครับ แต่หล่อ
ตรงเลยว่า
แต่มันจะหล่อน้อยกว่านี่มั้ง
ฮะ
คนคนชื่อเคป้าเกลใช่ไหม
ใช่
เอ้ยพี่ขับรถเป็นไหมครับนี่
ไปทำงานแก๊ง
ขอโทษ
ครับที่ไม่อยู่กับผู้หญิง
ใครอยู่กับผู้หญิงอ่ะ
น้องเกลเลยอยากรู้ทำไมล่ะ
กี้
เขาอยู่กับสาว
เจอกันครับสู้นะ
เธอ
เธอไหนนี่
เจอนั้นนะพี่ยู
ก็
ชุดโคตรใหญ่อะ